พ่อขึ้นไป มาแล้วค่ะ นาคคุณสามารถชัยมงคลนะ อดีตผู้จัดการแบงก์กสิกรไทยสาขาราชบุรีแล้วก็อีกหลายจังหวัดนะป้าจำไม่ได้อะ วันนี้ดีใจจังเลยอ่ะมาบวชลูกศิษย์ตอนเขาอายุ60ต้นๆ <laughs> ขอบคุณค่ะให้บวชให้ครบพรรษานะแล้วอย่าลืมบอกเลขเด็ดครูด้วยนะ ค่ะขอบคุณค่ะขออนุโมทนาบุญค่ะ วันที่ 5 กรกฎาคม 2567 ค่ะป้าทุนดีไปบวชลูกศิษย์อะซึ่งอายุ 60 ต้นๆแล้วล่ะ ดีใจจังเลยอย่างน้อยก็ได้เห็นผ้าเหลืองลูกศิษย์ค่ะ สวัสดีค่ะป้าทุนดีมางานบวชของลูกศิษย์นะคุณสามารถ อดีตผู้จัดการแบงก์กสิกรไทยค่ะ ชื่นชมการบริหารจัดการมากเลยวันนี้เจอคนบริหารจัดการเรื่องอาหารละน้องคิดยังไงอะ คือหมายความว่าเลือกอาหารอย่างไร
อ๋อก็เลือกอาหารที่แบบว่าคิดว่าอร่อยที่สุดอะค่ะสำหรับแขกที่จะมาค่ะ
จ้ะ
แล้วก็คืออยากจัดงานให้ดีที่สุดกับพี่ชายอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้ว อันนี้โต๊ะจีนแบบกึ่งๆใช่ไหม
กึ่งกึ่งค่ะกึ่งกึ่ง
แบบเราเลือกอาหารได้เอง
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็สั่งก๋วยเตี๋ยว
สั่งก๋วยเตี๋ยวมาเสริมก๋วยเตี๋ยวเขาก็อร่อยมากๆค่ะ
เยี่ยมใช่ค่ะป้าขอที่เบอร์โทรศัพท์เขาละแล้วโต๊ะจีนนี่เขาทำอยู่ที่ไหนอะฮะ
อ๋อ เขาทำอยู่แถวคูบัวค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่อยู่แถวคูบัวไม่ไกลใช่
ก็ไม่ไกลจากบ้านป้านะ อันนี้เป็นต้นแบบดีๆนะเดี๋ยวป้าแต่งงานอีกทีนึงอะป้าจะให้หนูไปช่วยจัดการ
ค่ะ อ่า <laughs> ได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะหนูนะหนูบอกชื่อหน่อยลูก
ได้ค่ะ ชื่อจุฑาทิพย์ค่ะ
เป็นน้องของคุณสามารถ
เป็นน้องของคุณสามารถชัยมงคลค่ะ
ค่ะ คุณสามารถเขาเป็นลูกศิษย์ พี่แล้วกันนะเรียกป้าแก่ไป
ค่ะ เรียกพี่พี่ดีกว่า
พี่เขาสอนเขามาตั้งแต่อยู่ประถมอ่ะ
ค่ะ
จนกระทั่งเขามาเป็นผู้จัดการแบงค์นะเราก็เจอกัน
อ๋อค่ะ ค่ะ
นัดกินกาแฟด้วยกันอะไรบ่อยๆอ่ะ
ค่ะ
จนกระทั่งวันหนึ่งเขาบอกครูครับผมจะบวชบอกดีเลยครูอยากเจอลูกศิษย์ก็เลยมา
ค่ะ
ขอบคุณน้องนะ
ขอบคุณค่ะด้วยความยินดีค่ะ
แล้วจะมาพักราชบุรีกี่โมงเอ๊ะกี่คืน
หนูเหรอคะหนูอยู่ถึงวันเสาร์อะค่ะ
อ๋อเหรอคะ
วันเสาร์บ่ายๆกลับแล้วค่ะ
แล้วคุณสามารถเขาจะบวชนานเท่าไหร่อ่ะ
1 พรรษาค่ะ
อ๋อเหรอดีนะคุ้มดีจังเลย
ใช่ใช่ ค่ะค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ป้าเป็นเจ้าของช่อง YouTube ชื่อป้าทุนดี
ป้าทุนดี
มีเรื่องเยอะ
มีเรื่องเยอะโอเคเดี๋ยวเข้าไปติดตาม
อย่าตัดแค่มีเรื่องนะ
มีเรื่อง
ป้าทุนดีมีเรื่องอ่ะมันเป็น
เยอะ มีเรื่องเยอะ
ทัศนคติในทางลบต้องบอกว่ามีเรื่องเยอะ
ได้ ได้เดี๋ยวตามเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณน้อง จ้า ขอบคุณนะน้องนะขอบคุณน้องสวยที่สุดเลย เข้าไปชิดๆกันนะ <laughs> เอาอีก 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 อีก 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 เอาอีก อีก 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 <laughs> หันหน้าไปทางเดียวกันดิ อีก เอาอีก เอาอีก <laughs>